เจริญพร ญาติโยมสาธุชน ทุกท่านทั่วโลก เนื่องในวันฤถีขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้ประสบแต่สิ่งดีๆตลอดปี ให้มีความสุขทุกคืนวันที่ผ่านไป ให้ชื่นใจ ในสิ่งที่เราได้กระทำในทุกๆวันของปีใหม่นี้ ที่จะเป็นพื้นฐานในการสร้างความดีของเรายิ่งๆขึ้นไป นั่นก็คือทำตามคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือในการสร้างความดีไม่ทำชั่ว และโดยเฉพาะยิ่ง พวกเราทุกคนรู้ดีว่ามีความจำเป็นจะต้องทำภาวนาทุกๆวัน เพื่อให้เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงตลอดไป เพราะฉะนั้นขอให้ปีใหม่นี้ให้ทุกท่าน ได้ปฏิบัติ ดังที่ว่าไปแล้วก็จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ตลอดปีตลอดไป ปีใหม่นี้ก็ขอมอบบทกลอน หลวงพ่อได้ประพันธ์ไว้ดังนี้ โลกใบนี้มีไว้สร้างใดรู้ไหม หรือว่ามีให้ใช้ แบบคนเขา หรือว่ามีให้ใช้เวรกรรมเรา หรือว่ามีให้ใช้เข้าถึงธรรม ลูกตอบพ่อให้ชื่นใจ หน่อยได้ไหม จะได้ใช้สิ่งที่มีให้ใจหนำ เช่นบัณฑิตนักปราชญ์เขาเคยทำ สร้างบุญญาให้ช่ำ ช่ำใจเอ่ย ก็ฝากบทกลอนนี้ส่งท้าย สำหรับ ปีเก่า ได้เข้าปีใหม่ แด่ทุกๆท่าน ขอเจริญพร